พี่น้องประชาชนครับ วันนี้ผมก็นำเรื่อง หลายเรื่องไปเรียนท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือเขาเรียกว่ากระทรวง ดี อี มาดูภาพนิดหนึ่งครับ ที่วันนี้ผมนำเหยื่อที่ถูก แก๊งตำรวจนอกรีด นะครับ ที่ใส่หมวก ถูกรีดเงินไปกรรโชกทรัพย์ไปยี่สิบสี่ล้าน แล้วก็นำเอกสารหลักฐานต่างๆ หลายเรื่อง เรื่องแก๊งสแกมเมอร์ เรื่องข้อมูลตำรวจนอกรีด เรื่องตำรวจรับเงินของแก๊งสแกมเมอร์ เรื่องของเว็บพนันระดับ ห้าหมื่น ล้านขึ้นไป ที่ยังเปิดโดยมีการจ่ายเงิน ใต้โต๊ะ ให้กับหน่วยงานต่างๆ ทั่วประเทศ ซึ่งเรื่องนี้ ท่านรัฐมนตรีชัยชนกชิดชอบแล้วก็ท่านปลัดกระทรวงดีอี ท่านก็ จะดำเนินการให้ผมภายในเจ็ดวัน โดยจะทำหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลซึ่งประกาศเป็นวาระแห่งชาติไปแล้ว เรื่องสแกมเมอร์หรืออาชญากรรมทางออนไลน์ ผมจะเล่าให้พี่น้องประชาชนฟัง นะครับ นี่เป็นเอกสารหลักฐาน นะครับ พร้อมคลิปวิดีโอ นะ นำไปมอบให้กับท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงดีอี เรื่องมีอยู่ว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจเพื่อสังคม ท่าน รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงดิจิทัล นะครับ ท่านประเสริฐจันทรวงทอง ได้มีการตั้งชุดเฉพาะกิจ ของ ดี อี โดยมีตำรวจ ระดับ รองผู้บัญชาการสันติบาล เป็นหัวหน้าคณะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็มีการ ตั้งศูนย์สปสตรขึ้นมาใหม่ ศูนย์สปสตร เมื่อปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลได้มีการยุบ ชุดเฉพาะกิจ ของสปสตร ทุกคน ให้กับต้นสังกัดเดิม เหลือเพียงฝ่ายบริหาร เท่านั้น ต่อมา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจเอกกิติรัตน์กิติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มีคำสั่งที่ สี่สิบเจ็ด ทับสองพันห้าร้อยสิบแปด เรื่องแต่งตั้ง ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือที่เรียกว่าสบสตร โดยมอบหมายให้กับ ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือเจรตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกธัชชัยปิตะนิลบุตร เป็นหัวหน้าทีม จากคำสั่งดังกล่าว ก็มีการ ออกคำสั่งแต่งตั้ง กองบัญชาการภาคหนึ่งถึงภาคเก้า ให้เป็นสบสตรภาค จากสบสตรภาคก็จะมีสบสตรจังหวัด ตามสายบังคับบัญชา ซึ่งมีหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูล ก็จะมีฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูล ฝ่ายดำเนินการสืบสวนสอบสวนฝ่ายร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีอาญาทางด้านอาชญากรรมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น romance scam สแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เว็บพนันออนไลน์ กระทรวงดีอีก็ตั้งชุดเฉพาะกิจ มาคู่ขนานกัน โดยเอาตำรวจของสันติบาลมาเป็นตัวตั้ง ในการทำ เรื่องของการ กระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่า ได้มีคำสั่งสบสตร ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด นำโดย ผู้กำกับสุรชัด ซึ่งใช้ปภภาคเจ็ด ก็คือปฏิบัติการพิเศษภาคเจ็ด เป็นหัวหน้าชุด มีดาบตำรวจ มีดาบตำรวจสมคิด นะครับเพียผิว ผบหมู่ปส กองกำกับการสี่ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง มีร้อยตำรวจเอกนราธิปทาบุญ รองสารวัตรกองกำกับการสองบกสืบสวนภาคหนึ่ง ทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูล และเสนอไปยังรองผู้การประจวบคีรีขันธ์ ทำการตรวจสอบล่อซื้อเจ้าของเว็บพนัน เหมือนทั่วไป อันนี้เป็นเจ้าที่วิเคราะห์โดยใช้ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดชุดปฏิบัติการพิเศษ แล้วก็ปส กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง แล้วก็ กองกำกับการสืบสอง บก.สืบสวนภาคหนึ่ง ทำเป็นรูปของ คณะ สวสตรภาคเจ็ด ผมก็ไปตรวจสอบกับ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ท่าน พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธร ก็พบว่าบุคคลทั้งสามรายชื่อนี้ ไม่ได้มีรายชื่ออยู่ในศูนย์สวสตรภาคเจ็ดแต่อย่างใด แล้วก็ได้มีการยกเลิก รายชื่อทั้งหมดของสปสตร ภาคเจ็ด โดยไม่มีทั้งสามคนนี้ไปแล้ว ต่อมา เราก็ไปดูชื่อ ของคำสั่งของรัฐมนตรีว่าการประเสริฐจันทรวงทอง ที่ได้มีการตั้งชุดเฉพาะกิจ ดี อี หรือชื่อเรียกชุดแดง นะครับ มีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบกว่านาย ก็พบว่า ในชุดเฉพาะกิจเนี่ย ก็จะมีดาบตำรวจชวลิตนามเมือง อยู่ในชุดเฉพาะกิจ ดี อี ผมให้ดูนะครับ อันนี้คือ เป็น ชื่อแล้วก็คำสั่งโดยรัฐมนตรีประเสริฐจันทรวงทอง ทำไมถึง พี่น้องประชาชนอาจจะสงสัย ทำไม ดี อี มาแจ้งความที่สภ.เมืองราชบุรี มาดำเนินคดีกับ บัญชีม้า หรือเว็บเว็บหนึ่ง ซึ่งเว็บนี้ ตามคำสั่งของสปสตรกองบัญชาการตำรวจทรกองบัญชาการตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือศูนย์ใหญ่ของสปสตร ชุดวิเคราะห์ที่ผมพูดมาถึงสามคนแรกเนี่ย จะต้องนำรายงานไปถึงสปสตรใหญ่ ก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่ใช่ทำหนังสือรายงานไปยังรองผู้การประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็กระทรวงดิจิทัลเนี่ยก็คือ ดี อี ตามคำสั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรกระทรวง ดี อี เนี่ย ตามคำสั่งของท่านประเสริฐจันทรวงทองเนี่ยอยู่ๆไปแจ้งความที่สภ.เมืองราชบุรี เสร็จแล้วก็มีการจับบัญชีม้า เจ็ดคน ที่พื้นที่ของ ภาคเหนือ พี่น้องประชาชนครับ พอเราเห็นบันทึกจับกลุ่ม เราถึงได้รู้ว่า ขบวนการนี้ เป็นกระบวนการที่มีการร่วมมือกัน ในการกันโชคทรัพย์เหยื่อ โดยแบ่งหน้าที่กันทำ ระหว่างนั้นเนี่ย ก็จะมีอีกชุดหนึ่ง เขาเรียกว่า เป็นหน้าเสือของกระทรวงดี อี โดยอ้างเป็น ลูกน้องของปลัดกระทรวงดิจิทัล